ตอนนี้เราก็มาฮอดโรงเรียนแล้ว อันนี้ก็คือ คุณครูของเราตั้งแต่เด็กๆ สบายดีคุณครู <laughs> ตอนนี้แม่ฮอดเวลาตีแกงเข้าห้องเนาะแม่อามเป็นศิษย์เวรแม่อามจะมาตีแกงเข้าห้อง
สบายดี
ป้าป้าอันตีแกง
สบายดีทุกคน
สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
น้องแฝดบอมยู
ตบมือได้เดี๋ยวเริ่มเป็นบ้าแล้วได้นี่ <laughs> ฮาสิเริ่มกลับไปเป็นอดีตอย่างน้อยเนาะ <laughs> เพราะว่ามื้อนี้บอมกับยูจะพาทุกคนไป
รีวิวโรงเรียน
เออบ่แม่น
ก็อ่อนอ่อนคอย
มื้อนี้เออมื้อนี้บอมกับเมื่อยค่าก่อน <laughs> มื้อนี้บอมกับยูบอมกับยูจะพาทุกคนไปเบิ่งโรงเรียนเก่าตั้งแต่ตอนเฮาเรียนอย่างเด็กๆอย่างน้อยๆส่ำนี้เนาะส่ำน้อยน้อยๆส่ำนี้
ไงคะ สมัย สมัยยังน้อยๆเออตายแบบไปอีเดือนั้น
<laughs> ไปนำอีแม่เด้อีแม่สอนอย่างน้อยๆแล้วเฮาก็สิไปเบิ่งอีแม่สอนเนาะแล้วเฮาก็เคยเข้าโรงเรียนอีแม่อยู่บ่อนใดแล้วก็เคยเข้าห้องใดแต่ตอนยังน้อยๆเนาะน้องตุ๊กน้องตุ๊กเอ้ยอู้คำก็เคยเข้าอืม
แม่น ไทบ้านนี่เคยเข้าอยู่หันหมด
แม่นเข้าตั้งแต่ยังน้อยๆเดี๋ยวเฮาสิพาทุกคน
บ่น้อยปานนั้นแหละ
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปบึ้งห้องเรียนในสมัยนั้นเนาะเราไปบึ้งหนทางการไปเด้แล้วก็คดเบี้ยวเป็นจังซี่เด้ตอนไปตอนนั้นเนาะแล้วก็สิไปบึ้งว่า
เดี๋ยวนี้พัฒนาหลายแล้วเด้เนาะสมัยเฮาเรียนหั้นบ่พัฒนาปานนี้
ว่าจะคือเออแม่น แล้วเราสิไปบึ้งว่าจะคือที่เฮาเรียนแต่ยังน้อยๆบ่เพราะว่าบอมกับยูบ่ได้ไปเจ็ดปีแล้วเนาะแม่นว่าไปอยู่ดนๆได้ไปแต่บ่ได้ไปเยี่ยมแบบอันแบบเพิ่นเอ็ดนั่นเอ็ดนี่แล้วเฮาไปนะแบบดนๆให้ไปนะอีแม่ไปฝากรถไว้อยู่โรงเรียนไปซะเนาะ
แม่น
<laughs> แล้วก็ไปอันอื่นไปนั่นไปอันนี้จังซี่นะแบบงานเฉลิมฉลองน้องบอมบ่เคยไปน้องยูนี่ไปตลอดแล้วเฮาก็สิพาทุกคน
บอมบ่สู้มักไป
เนี่ยแล้วยูก็สิพาทุกคนไปบึ้งบรรยากาศในโรงเรียนเก่าของเฮาเนาะสิไปย้อนไปไป
เดี๋ยว สิไปถ่ายอ่าตอนที่ตอนที่เพิ่นกำลังสอนแล้วก็กำลังเรียนกำลังเรียน
เด็กๆแม่น เดี๋ยวเราไปกันเลยเนาะไป ตอนนี้เรากำลังออกจากบ้านของเราไปเดี๋ยวไปเบิ่งว่า
เรียนเฮากับโรงเรียนแม่ผู้ใดสิไกลกว่ากัน
อันนี้ออกไปทางนี้จะไปเฮือนเราออกไปทางนี้จะไปทางนี้เราจะไปทางนี้เนาะ ตอนนี้นักเรียนก็เริ่มทยอยทยอยไปโรงเรียนแล้วเนาะทุกคน อันนี้จะเป็นนักเรียนน้อย นักเรียนบ่หลาย <laughs> นักเรียนตอนนี้
ห้องโอ้ตาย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 
โอ้โอ้ตาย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 โอ้บ่ได้เรื่องเลย
โอ้ตกใจ
ค่ะน้อย นี่เนาะทุกคน ตอนนี้เราก็มาฮอดโรงเรียนแล้ว อันนี้ก็คือ ห้องการศึกษาเออบ่แม่นเนาะโรงเรียนประถมสมบูรณ์บ้านภูประมาณนั่นเอง อันนี้ก็เป็นโรงเรียนน้องบอมกับน้องยูเคยเรียนมาตั้งแต่เด็กๆ อันนี้เส้นทางนี้เพิ่นจะปูใหม่เนาะตอนอัน ตอนที่น้องบอมกับน้องยูมาเรียนนั้นจะแม่นไปขึ้นทางฟากพุ่นเนาะอันนี้จะแม่นทางปูใหม่ ตอนนี้ก็ฮอดละ
นั่งเงียนเตะบาทตอนหนึ่งโมงโอ้ค่ะ
นักเรียนเด็กน้อย
กูสลบเจ็บตายว่ะ
เจ็บบ่อ้าว
เอาเอา
<laughs> เจ็บ
โอ้ยังเป็นคนนาเนาะ
ไปไป ไปไปหาจีไปเป็นบึ้งเนาะไปบึ้งหาจีไปขึ้นไปเหิงคนบึ้ง
ไป หาแม่ไหม
ทุกคนดีแต่มือนี้แม่อ่ำเป็นศิษย์เวร <laughs> ศิษย์เวรกำกระแจของโรงเรียนเนาะแม่อ่ำเป็นศิษย์เวร
กำกุญแจของห้อง
กระแจห้องการกระแจอันเดี๋ยวแม่อ่ำเป็นคนกำเองแล้วเฮาก็สิพาน้องบอมขึ้นไปจากน้องบอมบ่น้องอยู่บ่
นี่เบิ้งทางหน้ามัน ทางหน้ามันยังเป็นก้อนหินอยู่
สิเดือหานขนมเออ
ได้หาขนม
เดี๋ยวเราจะไปรีวิวโรงเรียนก่อนเลยกลับไปหาขนม
ยอดพ่อแม่กูบอก
ยานเอาขึ้นแล้วขึ้นบ่ขึ้นบ่ขึ้นวะ <laughs> ขึ้นเซย
นี่ไหน
อ่าเด็กน้อย มันคือลายแถมือ อันนี้เป็นตึกใหม่เนาะค่ะบ่เคยเข้า
แม่นเขาบ่เคยเข้าเลย
ตึกใหม่ตอนตอนน้องบอบกับน้องยูเคยเรียนนั่นจะเป็น
โรงเรียนป สี่
เออปสี่
เราจะไปเข้าทางพูนป สี่
แม่นแล้วเราเราเราไปบึ้งอันนั้นก็เนาะ
ไปเบิ่งไปเบิ่งไปแม่ไปหาแม่อำเลยนะไปหาแม่อำเลย
ไปบึ้ง เออไปหาแม่อำเลยไปหาเฮาสิย่างไปบึ้งห้องการก่อนตอนนี้
ไป
เพราะว่าแม่อำอยู่ห้องการ แม่อำอยู่ผู้เดียวบ่
นอนอีแม่อีแม่นอน
อันเขาจอดรถข้างๆก็เป็นรถของแม่อำ
อีแม่
จอดเบิ่งโอ้เด็กน้อยเยอะจัง
คิดฮอดสมัยดินมักดึกม่อนเนาะ
เนาะโอ้คือว่าโตใหญ่นะคือเว็บว่าเต็มเต็มเนาะตอนน้อยนะสามคนย่างเรียนอันนี้นะยังบ่เต็มเลยเยอะเยอะนี่
ฮะ เออมาหาแม่ด้วยจ้ะ
มันคือติ๊กเกอร์วะ อันนี้ก็จะเป็นห้องการเนาะทุกคนอุ้ยตื่นเต้นเข้ามาห้องการทำอีก มันเคย บ่มีเพออยู่ว่ะ เออเอาอีแม่ไปซื้อ <laughs> หาแม่ไหมหาแม่ไหมอันจะเป็นห้องการเนาะทุกคน
เด้เด้อีแม่พี่อีแม่น่ะ
เห็นปะ นี่สิ อันนี้ก็คือครูของเฮาอันนี้นะ อัน คุณครูของเฮาตั้งแต่เด็กๆสบายดีคุณครู <laughs> อันนี้จะเป็นครู
สบายดี ก็คือแม่อภร
อันนี้ครูครูห้องปหนึ่งเนาะเขาเคยเข้าแต่แม่อัมพรอยู่ปหนึ่ง เดี๋ยวเขาจะไปเลาะเบื้องห้องกันเด้อว้ายไม่เขาเยียบเด้อเยียบน้ำอย่างนี้
เด่น
<laughs> โอ้ เออติดเกิบบอม
รีวิวห้องการแม่รีวิว
ตอนนี้แม่ฮอดเวลาตีแกงเข้าห้องเนาะแม่อามเป็นศิษย์เวรแม่อามจะมาตีแกงเข้าห้อง ป้าป้าอันตีแกง
เด็กน้อยก็เริ่มทยอยทยอยเข้าห้อง
เนาะเด็กน้อยเรียนเข้าห้องเพราะว่าแม่ครูตีแกงเข้าห้องแล้วต้องเข้าห้อง
อืม ตีจากบ้านนี่แม่
มาก มากอันนี้สมัยแต่ตอนเขาอยู่ยังไม่น้อยปกเกี่ยมพุ่นนะ
แกงแกงกระดิ่งกระดิ่งอันนี้แต่สมัยเขา
แต่ว่า เออแต่แต่แต่เขาหู้ขวงมาเห็นมากอันนี้อยู่นี่ละ
ตอนเขา แต่มากอันนี้เขาบ่เคยเห็นเนาะ
ยังบ่ยัง ยังประจำมากอันนี้มากบุญเอามามือ
มากอันนี้ยังบ่มี
ยังประจำอยู่บ่อนนี้คือเก่าเออยัง
เดี๋ยวนี้พัฒนาแล้วตะกี้ต้นไม้อยู่นี่ได้ได้เดี๋ยวนี้บ่มีต้นไม้
เนาะ เดี๋ยวนี้บ่มีต้นไม้สมัยน้องแฟดอยู่ไหมอู้ต้นไม้อันนี้นะปึ๊บพุ่นจะว่าทั่วหมดเถิงพุ่นบ่ จนอยู่เถิงพุ่นอันนี้เห็นแต่ต้นไม้น้อยๆนึงไปขึ้นเข้าห้องการเบิ่ง อันนี้เราเคยเข้ามาเมื่อกี้นี้แล้วเนาะ มาอันนั้นติดตีน
กินน้ำบอ
มันฮับแขกแม่อำฮับแขก <laughs> เขาเป็นแขก <laughs> กินน้ำบอ <laughs> เวนจอกจากตอกอีกวันนี้เอาเอา
เฮ้ยเดี๋ยว
นั่งนั่งนั่งแขก
โอ้ มีไอเดียวนี่ว่าคอม
อันห้องการนี่คือว่าแคบเนาะเขาเยอะมาคือว่าอันเดียวก็แคบแคบเลยก็ดิ
เนาะ เป็นแม่เพิ่นเพิ่นเพิ่นทักเอ็ดไม่เหรอ
ห้องสมุดเออนี่นี่ อันนี้เป็นห้องสมุดนี่
ตะกี้ห้องสมุดใหญ่กว่านี้นะ
ห้องสมุดเป็นบัญชีเนาะ คือว่าแคบลงเนาะบอมเนาะ
นี่จะแม่นซา ดีน้ำมากินน้ำ นี่
ไปอินเปื้อนมาละ
ตะกี้ตะกี้ของซอกหนังสือเอาแม่เดี๋ยวนี้มันมีการ์ตูนแล้วป่ะแม่ แบบเรื่องอันเดออันเดอบ่มีแล้วป่ะ
เฮ้ เรื่องนิทานนะอยู่พี่อันนี้เป็นนิทานตู้
อันนี้มีฐานคำสอน
บอมกับจูมัก
สายยิง
มักมานอนอยู่นี่เนาะเลิกโรงเรียนมา
แม่เลิกเลิกเลิกโรงเรียนแล้วเขามักมานอนอยู่ห้องการมาอ่านหนังสือ
มาอ่าน
อันนี้เป็นเขาเอิ้นว่าเป็นหอสมุดแห่งหนึ่งของของของโรงเรียนเรา
เออ ของโรงเรียนน้อยๆของเรา
นี่ จ้างคือว่าบ่มีฮอตปึมวัดแต่สมัยเฮาน้อยๆคือว่ามีปึมหลายหลาย
แม่น
วิชาโลกอ้อมตัวเฮา แม่นเด้อ
กลับคืนมาเรียน
แม่จักโมงอีแม่สิสอน
จักงู
ปึ้มเป็นของ
คือว่าเป็นระเบียบแต่ว่าตีแก้งนี่เขาได้เข้าห้องหมดแล้วก็เดี๋ยวนี้คือบ่เห็นตีแก้ง
ปึ้มเป็นของมีคุณค่ามากเด้อมีคุณค่ามาก
ฮะ ล้างมือได้บอมล้างมือเดี๋ยวนี้มีโควิดเนาะต้องล้างมือด้วย น้ำ
เอาเดี๋ยว
น้ำเหล้าเก้าสิบว่าสัน
เอาเดี๋ยวอันนี้เป็นเป็นอะไรเนาะ ล้างแล้วล้างอีก
ของฟรีตัวบอม
ของฟรีล้างแล้วล้างอีก
แล้วล้างแล้วล้างอีก
ประเภทหนึ่งโอ้สมัยนั้นคือบ่มีเห่าวะเนาะ
สมัยนั้น มีเห่ารู้สึกบอกว่าเซาะเห่าดูเซาะเห่าดู
คือบ่มีเห่าแม่
อ้าวบ่มีโอ้ยบ่มีเนาะ สมัยเห่านั้นยังบ่มีอันกล้องไอ้รูปบ่เนาะ
นักเรียนเก่งประเภทหนึ่งประจำภาคเรียนหนึ่งคือบ่เดี๋ยวนี้
คันมีนะไม่มีเห่าเด้หั่น
อันนี้มัน มันลูกเอเลียงเหรอบ่แม่นวะ
คือบักสลีเนาะป้า
อันนี้มัน
อันนี้คุณอาอันนี้คือเด็กบ่ฮู้
อีปู อันนี้ไม่พูดเดืออันนี้
อ่ะสมัยนั้นอันลูกแม่ดัวนี่ยังเหียนอยู่เนาะ
เออ อันนี้ไม่เคยได้คือบ่จื้อซื้อนะสุ <laughs> บ่จื้อซื้อนะ
ไม่มีเราเลย
บ่มีเฮาเนาะ
อันนี้จัดเป็นตามฮีตตามของของเพิ่นนี่
มาเบิ่งอันนี้
อันนี้แม่นะเด้อ
อันนี้ก็จะเป็นโครงห้าง
อันนี้แม่บ้านนี่เด้
หัวหน้าที่ใหญ่ที่สุดในห้องการอีแม่แล้วก็เลื่อนลงมา อีแม่ได้แม่
แม่บ่ได้เซอร์แม่
อ้าวอีแม่คือบ่เซอร์ แค่แม่นอีแม่แล้วแม่นอยู่ซื่อเด้อแม่ปหนึ่งปหนึ่งนี่ว่าแม่ คันเป็นรูปแม่ โลโอลาน
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง
นี้อีแม่เนาะนี่
หนึ่งสอง
อาจารย์อัมพรสยวงศ์อีแม่บ่มีรูปติดซะนี่เนาะคือบ่ติด
แม่บ่ติด
อุ้ยติดเลยเหรอบ่ นี่นี่เนาะบ่หาติดก็ได้เบิ่งหน้าตัวจริงงามกว่าเก่า <laughs>
เอานั่งนี่จ้ะ
เดี๋ยวเราสิขอนางพักก่อนเพราะว่าแม่อ่ำต้อนรับเฮาก่อนตอนนี้
นางป้าเขาบ่ได้มาห้องการโดนโดนละอันนี้โต๊ะตะกี้กันย่างเนี่ย
เนาะยาวก็ได้แม่
เอาเปลี่ยนแล้วเด้ต้นยาวอยู่บ่เปลี่ยน
ตะกี้อันเดียวกับห้องยาวๆนางสามสี่คนบ่ได้บ่เฮานอน
ตะกี้เขานอนแกเออนอนอันนี้คือยังได้เลย
เออนอนตั้งอันนี้นะสองคนก็เด้อ
บ่บ่นะบ่แม่นอนตั้งนอนอันนี้น่ะนี่
คนเดียววะ นอนเด้อ
นอนอันนี้น่ะ
มึงก็เบิ่งโตมึงอยู่ตอนนี้โตซ้ำสร้าง
นั่งก็ยังบ่ได้ละ
โอ้
ตะกี้แม่ตีเก่งเลยเนาะคันว่าผู้เด้อบ่อันนั้นน่ะป้าแลนตาตีตาเลิศแลนเข้าห้อง
อือ
บัดเดี๋ยวนี้ตีเก่งแล้วยังบ่เข้าห้อง
คือสมัย
ปานโรงเรียนเขาโลด
ป่านโรงเรียนอยู่อันเฮาอยู่
อาจารย์เข้าห้องจังแลนเข้า
อยู่เดียวนี้ ครูอยู่ในห้องนี่มีแต่แม่อ่ำผู้เดียวมื้อนี้แม่อ่ำเป็นศิษย์เวรอาทิตย์นี้
แน่เขาบ่ทันเขาบ่เข้ามาเขาจะเข้าห้องเลย
น้องแฝดนะทุกคนน้องแฝดน่ะเคยมาเฮียนอยู่นี่นำอีแม่เนาะอยู่ปอเกียมเคยเข้าห้องนำแม่อ่ำแต่แม่อ่ำเคยสอนปหนึ่งกับเอ้ยเคยสอนปหนึ่งเขาเคยเข้าปหนึ่งเนาะ
แม่นอีแม่อีแม่ปสอนปหนึ่งกับปสี่แล้วเขาเคยเข้าอีแม่ปหนึ่ง
เคยสอนปหนึ่งกับปสี่ ปหนึ่ง
ปสองเข้าของผู้อื่น
ผู้อื่นอันนี้ครูครูเฮาเนาะครูสมัยมหนึ่ง
เอามีนักเรียนมาอัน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 
สมัยปหนึ่ง
เออปหนึ่ง
ประจำห้องอีกว่า
นี่ครูมาสองคนละตอนนี้ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศุกร์เนาะนักเรียนอนามัยอยู่พู้นักเรียนน้อยๆ อันนี้ก็เป็นห้องปห้ามื้อวันศุกร์มื้อนี้เขาได้ใส่ชุดเยาวชนเนี่ยเป็นหมวกเขียว อันนี้เขากำลังเข้าห้อง กำลังเข้าห้องไปไปเลาะเขานะ อันนี้จะเป็นห้องปห้าโอ้ยยังเป็นปห้าก่ออยู่เนาะ เขาเรียนมาตอนเดือปเดือเขาก็เป็นปห้าก่อเนาะ ไปไปเลาะอันนี้เป็นน้องอยู่เคยเรียนห้องปห้าห้องนี้ห้องปห้า อันนี้อันตอนนั้นก็เป็นปห้าก่อแต่บ่ได้เรียนห้องนี้เนาะ ห้องนี้บ่ได้เรียนเพราะว่าห้องนี้ครูประจำห้อง ครูประจำห้องห้องปห้าแม่น ห้าอาจารย์บัวคำ อันนี้ปสี่ อันนี้เคยเรียนอยู่เนาะห้องปสี่เคยเรียนอยู่เข้านำอาจารย์สมนึก เข้านำอย่างนี้เนาะครูสมนึกเขาเอิ้น อันนี้กับปสองอันนี้กับปสองได้เฮียนปสองได้เข้าห้องนี้อีกปสองนี่ยังบ่เปลี่ยนแปลงปสองปสองนี่มันเข้านำครูเสยะปเกียมปเกียมนี่เขาได้เข้านำปลาลานปลาลานผู้เขาไปเก็บหอมเออผู้เขาไปเก็บผักอันผักนอกเนาะบอมเนาะเออผักบัวใบผักบัวบกผักบัวบกเขาปเกียมอยู่นี่แค่นี้ อันนี้ปเกียมนะทุกคนปา
นี่คืออาจารย์
นี่คืออาจารย์ บ่แม่นอาจารย์แม่นผู้อันแม่นสอนห้องใหญ่ อันนี้เป็นเป็นครู ห้องเกียมเนาะอันนี้เนาะทุกคน แต่สมัยเฮาเฮียนนี่คือว่าห้องใหญ่แลนแฮแลนว่าเนาะบ่เนาะมึงว่าบ่
อืม
อันนี้คือห้องน้อยๆนี่คือบ่ได้แลนเลย
ห้องเป็น
นี่เนาะ บริเวณ
นี่อันนี้เขาเคยเข้าห้องปกเกียม
อันอันนั้นจะเป็น ปหนึ่ง
อืม
แม่นมากแล้วตอนนั้นปหนึ่งน้องอยู่เคยเฮียนอยู่บ่อนจอดรถหั่นแหละ เข้านะแม่อ่ำนักเรียนจะคนปหนึ่งค่ะ
แม่น นักเรียนตอนนั้น สาวปลายก็คนคนใด
ว่า
บ่แม่นสาวก็เข้าเกือบสามสิบคนกว่าคน
อืม
อยู่มสองนี่สิบปลายคนว่ะสาวปลายเลยเนาะ
แม่น
อยู่มสองนี่นี่คืออันนี้คือห้องปสองเดี๋ยวนี้พัฒนาไปหลายเลยเนาะประตูตะกี้เป็นสีเป็นสีแดงเดี๋ยวนี้เป็นสีเขียว
สีแดง เดี๋ยวจะเป็นสีเขียวสี สีฟ้า ฟ้าเอาอย่างเงี้ยว่าสีเขียว
โคตรหลายตอนนี้นะ
ฟดลาย
แม่
เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งห้านขนมอยู่ให้เด็กๆได้ซื้อขนมเนาะว่าห้านขนมเป็นยังไง
อันนั้นเข้าปหนึ่งอยู่นี่เนาะเออปสองอยู่นี่เนาะปหนึ่งอยู่หันปสองอยู่นี่ปสามอยู่อยู่ห้องหนึ่งอยู่นี่
อืม ปสาม ปสี่ปห้าคือน้องยูแนะนำมาเมื่อกี้นี้เนาะ
ปสี่ก็อยู่หัน ปห้าเรียนเรียนกันเลยเดี๋ยวฝากนั้นบ่เคยเขาจักเถื่อ
แม่อามก็ไปเข้าห้องแล้ว
ฝากนั้นเป็นตึกใหม่
แล้วเนาะแม่อามก็ไปเข้าห้องละ
ซื้อขนมแน่
อันนี้ก็เป็นห้านขนมซื้อขนมแด้ว้าสัต <laughs> อันละพันหมดวะนี่
เอาเงินเลย
เออ
โอ้กระเลม
อันนี้เป็นขนมเนาะ จับได้บอ
มาได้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  ไม่ได้กินอันนี้นั่นอยู่
<laughs>
นี่
มีเงินสองพันอยู่ดิ
เออยืมเลยเด้อ
เรื่องเงินสองพันเอาเฮ้ยได้ไอ้หนึ่ง อันละพันเนาะทุกคนอันละพัน
อันนี้คือธงละพันเนาะ
เคยซื้อเคยซื้อ อยู่อยู่ตอนนั้นท่านอยู่ตอนนั้นน้องบอกกับน้องยูเคยมาเฮียนนะแมนอยู่เนาะอยู่นั้นต่างหานน้อยๆฮัน
คือปอง อืม
อันนี้เป็น
อันนี้คือพัฒนามันพัฒนามาให้จริง
อันอันนี้ อันนี้พัฒนามาอยู่ตึกอันนี้ละอันนี้จะเป็น บ่อนเฮียนบ่ปหนึ่งคือว่าจื้อได้เนาะผมเนาะกูอยู่จุดนี้เนาะผมเนาะปหนึ่ง กูอยู่จุดนี้แหละเฮียนนะมีโต๊ะอยู่นี่น่ะมีโต๊ะอยู่นี่แหละเฮียนอยู่วันนี้แหละนาง
เอาโอ้ไม่ได้ไปซ่อนอ่ะเอ๊ะนั่งนาน
ยังอุ้มอิ่ม
นอนแล้วคือไปซ่อน ตื่นนอนแล้วมันอยากลุก ให้
อันนี้ก็คือห้านขนมน้อยๆเนาะ น้ำก็ยังมีอยู่ว่ะเออเออโอ้น้ำอันนี้ขนมอยู่เนี่ยน้ำอันนี้นะไม่น้ำค่ายอันเด้อ
จ่ายได้อยู่เด้อ
เออ อันนี้น้ำเนาะน้ำแช่เย็น มีหมดทุกอัน มีหมดทุกอันเนาะทุกคนเดี๋ยวเพิ่นให้เพิ่นเข้าห้องหมดก่อนแล้วเราจะไปเบิ่งการเรียนของเพิ่นหน่อยนึง ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศมาโรงเรียนเก่า นี่เนาะน้องบอมซื้อขนมกินแซ่บบ่
เป็นแบบนี้
อืมซิมนี่
เอา ตั้ง
อืมเป็นขนมเส้นแบบนี้
อืม
ล้างมืออยู่วะ
อืมกูล้างเดียวแล้วก็
อืม เอาไปบึ้งน้ำก๊อกปะ ปะปะอันนี้ก็ไม่ไปบึ้งน้ำก๊อกปะ น้ำก๊อกสมัย อ้าวมันคือเป็นแบบนั้น เออโอ้ไข่ได้อยู่อ่ะอันนั้น
เนี่ยกอกน้ำอยู่นี่ดิ
เออหมานี่ละ
ตะกี้สู้เอาไปเลยเนาะ
ตะกี้สูบเอา นี่เนาะทุกคน น้ำอันนั้นจะเป็นน้ำประปาเขาเคยไปกินน้ำนั้นถึง
โอ้ยน้ำมาดานน้ำประปาอยู่
อืม น้ำประปากับข้าวเลยปลานี่ <laughs> มัวดำแรกคือน้องวอมปลานี่เนาะ <laughs> เขาเคยอันมาอันขึ้นไปกินน้ำอยู่ถึงเนาะแม่ลงมาถึงแม่อำด่าเขาเอ็ดพีลอกใส่เขา <laughs> ตลกเลยโอ้ตลกขนาดตอนเหียนอยู่กันนะ
คิดจัดตลอดตอนนั้น คิดจะไม่ทำไมอย่างน้อยตลกแต่
ขึ้นไปถึงพุ่นนะทุกคน
ถึกด่าว่าซ่าน
ขึ้นไปถึงเพราะว่าถึงพุ่นนะอันเดียวจะให้ไปเบิ่งเนาะถึงพุ่นนะมันจะเป็นแถวแบบป่าซาเนาะทุกคน ป่าซาอันนั้นจะแม่นคุมผีเมื่อนะทุกคนอันนั้น แบบคุมฝังศพเนาะและเผามงเขาจะบ่จูดได้ทุกคนเขาจะบ่จูดเขาจะแบบว่าเอามาฟังเป็นเป็นต้นๆเลยนะเป็นต้นโตเลยนะเอามาฟังเลย เคยมีสามสี่ส้มเออสามสี่อันคุ้มหมดเลยอยู่แถวนี้เนาะทุกคน แต่เขาก็บ่จื้อแล้วเพราะว่าเขาไปแต่ตอนมเจ็ดแล้วบ่ฮู้ว่าเขามาฟังต่อบ่และน้องยูเคยขึ้นไปบนนี้แหละตอนนั้นก็มีคุ้มพี่และน้องยูเคยขึ้นไปละเอ็ดเอ็ดมาฮ้อนเล่นไปนำน้องลี่น้องหนิงน้องบอมน้องยูไปสี่คนยังเฮียนนำกันสี่คนอีกแหละเล่นไปโดดน่ะหน้ามักจับมาแล้วโดดจุดบ่ย่านเลยความย่านพี่นะทุกคนตอนนั้นบ่ฮู้ว่าตัวเองจักสิไปเฮ็ดหยังนำกินก็มีได้แม่แม่เป็นนายครูอยู่แท้ แม่น่ะเป็นนายครูอยู่แท้ เฮาก็ยังขึ้นไปอยากกินน้ำหั้นนะแบบว่ามาเหียนน่ะมีแม่คุมจังซี่นะเฮาแบบบ่ได้ไปเนาะทุกคนอยากเห็นหมู่ไปเฮาก็อยากไปนำหมู่จังซี่นะก็เลยว่าตัดสินใจขึ้นไปมื้อนั้นขึ้นไปถึกพี่ลอกแฮบ่แม่นพี่เนาะทุกคนเขาเอ็ดยอกกันแล้วเฮาเป็นคนย่านเองนะแบบเขาก็ไปกินน้ำเฮาก็ไปกินน้ำแล้วเขาเอ็ดยอกเขากินแล้วแล้วเขายอกหั้นนะตกใจเอาแท้ว่าตอนนั้นป้า อันนี้ก็เป็นบริเวณนี้นี่อันนี้จะเคยเคยมาดูดกินน้ำอยู่นี่ตลอด เดี๋ยวนี้เพิ่นเอามาเอ็ดอุดมอยู่บนนี้แล้วเนาะ หมดละป้าตุเดี๋ยวให้เพิ่นขึ้นสอนแล้วเราจะมาบึ้ง อันนี้ก็คืออยู่บ้านเฮาเมิดเนาะเพิ่นเพิ่นเป็นครูเก่าของเฮาเฮาก็เลยว่าจื้อจำเพิ่นได้ได้บางคน อันนี้ยังยึดกระดานอยู่ตอนนี้ ห้องนี้ได้บ่ได้เข้าบ่นี่ บ่มีไผเข้า
อันนี้เป็นห้องอ้ายดิ
ห้องไอ้น้อยอันนี้นะ
ห้องไอ้น้อยเออ
เออ ให้ครูประจำห้อง
อันนี้คือไม่จะบอกครูประจำห้องเหรอ
ก็ครูประจำห้องอะบอกไอ้น้อยปห้า
เอออันนี้คือครูประจำห้อง
ไอ้น้อยสอนปห้าละเด้
อืมไปไปเบิ่งอีแม่ไปดิ
เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งแม่อ่ำเนาะแม่อ่ำตอนนี้สอนอยู่ปห้าเอ้ยปหนึ่งไปไป
เดี๋ยว ปห้า
น้องยูจะไปเรียนอยู่ปหนึ่งเนาะจับแม่เซทาน้องยูแล้ว
อืม
<laughs> มึงปึกบ่เออเออมึงปึกบ่สมองมึงนี่บ่
บอกอยู่เฮียนเศร้าบ่เคยตีเนาะแต่อยู่เฮือนเศร้าตีตลอด
ปึกเด้กันนะปึกเด้ว่าตัวเองปึกนะอ้าวเอ็ดเด้อนี่
เฮ็ดหยังล่ะนี่
จับแม่เซแล้วทุกคน
เอานี่ฟังแล้วครูบาวเกียมทั้งหมดโกงแล้วเอามือโกงเด้อ
เอา เอาอีแม่ไป ไปไปเอาล่างทางอีแม่มันไปไปเอาล่างอีแม่บ่อยากเอาเด็กน้อยทางไล่
ขวาหัน ยืนซื่อๆบ่ต้องนิ่งต้องติงกันเถอะเด้อ เออบ่เฮอคันบ่เฮอเกาอันเด้อเอาเอามือลงซื่อๆแล้วพอครูบอกว่าทั้งหมดโกงห้องเพลงศาสตร์ทรงละห้องเด้อ เอาเกียม ทั้งหมดโกง
เอาเอา
แถวจัด เรียบ หัวหัน
เตรียมประจำ
เอาทั้งหมดโกง
เดี๋ยว
ห้องเพลงศาสตร์ทรง
เก่าหัว เดี๋ยวน้องอยู่สิสิเฮ็ดตามทุกคนเนาะ
แถวจัด
<laughs>
เรียบ หัวหัน เอาทั้งหมดโกง บ่ต้องเบาหนัง ห้องเพลงศาสตร์ทรงศาสตร์ลาว
เยาวชน เยาวชนจะได้เห็นแบบนี้
อันนี้จะเป็นโต๊ะนักเรียนเนาะทุกคน โต๊ะตั้งสอนแล้วแล้วนี่กำลังสิบกับเรียน อันจะเป็นตั้งตั้งสมัยเดี๋ยวอันนี้ป้าหัวกระดกกระแดก นักเรียนเนี่ยอำกำลังสอน <laughs> คิวหมอนลึบเลย ศิล
สมัยสมัย
ปะ
สมัยนี้เพิ่นยังเอาซอขาวใส่อยู่เนาะ ซอ
สมัยนี้ยังใส่โซขาว
ซอขาวนี่เป็นอันนั้นเลยเนาะมีมีอัน
เป็นเอกลักษณ์ของปทุม
บ่มันมันมันเป็นพยาธิใส่หลายก็เป็นพยาธิสอขาว
แม่น เพิ่นใส่แต่โซขาวเนาะอยู่ประถม ยังบ่เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแต่กระดาน
วิชาศิลปะแต้มรูปตามใจนี่ขึ้นใจขนาดแต้มรูปแต่มาหกเจ็ดตลอดนี่ได้
<laughs> เย้ย มาอันแต้มขี้กระเดือนตายแดดอะไร
แต้มรูปตามใจไผแต้มงามผู้นั้นได้งาม
อันนี้ก็เป็นฝีมือของแม่อำประดับประดาอยู่ในห้องเนาะทุกคนนี่ นี่เนาะ บอกว่าสิเป็นฝีมือเจ้าแม่ อันนี้ก็เป็นฝีมือ มีตัวหมามีตัวนกแม่อำเป็นคนแต้มเองเนาะ สมควรว่าเป็นแม่น้องแฝดหน้า <laughs> นายครูมาแล้ว
อันนี้มาอย่าง
มักแตงโม
มาโม อันนี้
ว้า จอกน้ำ
จอกจอกกินน้ำอันนี้ตัวหยัง
ตัวมา
ตัวหมามากินหยัง
มากินขี้เอาบ่แม่นว่ะ
อันนี้ตัวหยัง
แม่แท้แม่มากินขี้แท้แม่
อันนี้ตัวงู
<laughs> ตัวงู
นี่ อันนี้ตัวหยัง
กระต่ายกินผัก
กระต่ายกินผัก อันนี้เป็นแม่หยัง
เขาเอาเข้าเออเขาเอามากไม้มาเฮอเจ้าของเฮือน
แหมน้ำท่วมท่วมเอาเครื่องหนี
เอา แม่นว่ะ
เออ
<laughs> นำพวมพวมเอาเครื่องนี่บุกแม่บุกแม่บุกแม่
อันนี้แม่หยัง
คนตัดไม้
ตัดไม้ทำลายป่า ถ้าตัดไม้ทำลายป่าล่ะ ป่าจะแห้งแล้งบ่มีอันกิน แล้วอันนี้แม่นคนขาดอาหารบ่มีอันกินอยู่ตามธรรมชาติมันแห้งแล้ง
โอ้ นี่เนาะผลงานของแม่อำ
ให้น้ำให้มีเด้
อันนี้ก็คนผลงานของแม่อำเอ้ยครูตอนนี้น้องออกห้องแล้วเด้อ <laughs> ตอนนี้น้องห้องบ่ได้น้องห้องน้องแฟดบ่ได้เข้ามื้อวันศุกร์น้องแฟดก็เลยว่ามาบึ้งโรงเรียนเก่าแล้วมาบึ้งแม่อำมาสอนเนาะเพราะว่ามื้อนี้บ่ได้เข้าโรงเรียนก็เลยว่าฉวยโอกาสมาตอนนี้ก็เป็นจังซี่เลยเนาะทุกคนฟุดๆแบบนี้แหละเฮาก็ ก็สิมาบึ้งแม่อำตอนนี้แม่อำก็ออกห้องมาบึ้งเฮา
แม่เข้ามาแม่
นี่ก็คือแม่อำ
เข้ามานี่นะแม่
แม่อ่านสอน
เอามายืนนี่นะแม่
สอนสอนเขาเนาะสอนว่าแต้มรูปตามใจแล้วก็แต้มตามใจเดี๋ยวแม่อำกวดคะแนนให้ได้มักง่าย จะเอามักเด้อมักง่ายเห็นไหม
เอามา
มักมัก
มักแปะมักแปด
มักง่ายที่สุดแบบแม่นกวดกาแต้มรูปนี่มักง่ายที่สุด
มักสองตี
ว่าที่สุด
บ่แม่ก็บ่เฮอผู้เดอแต้มงามเสื้อสีงามแม่ก็เฮอมาเจ็ด
เฮาเฮาได้มาเก็ตนึงว่ะปีนี้เออแต่อันสูงสุดมาเก็ตว่ะ
เจ็ดอือ โอ้ยแต้มบ่งามก็เฮอเจ็ด
<laughs> แต้มบ่งาม ว่าแต้มงามเด้อแต่ละปีเฮาได้มักมักเก่าเพิ่นก็มีบ่เฮามาเฮามาเรียน
เอาแม่ อัน มีแต่ปหนึ่งว่าแต่อันเรียนวิชาจังซี่ แล้วแต่อาจารย์เนาะ
จุห้องใหญ่เขาฮู้เคารพธงชาติหมดอะเด้จุห้องใหญ่
อีแม่สอนปหนึ่งเด้
และทุกๆอันอาทิตย์ปหนึ่งหันเฮาต้องอุ่นคืนให้เขาเคารพธงชาติวิธีการแนวเด้อ
เมื่อกี้นี่มีนักเรียนผู้หนึ่งร้องเพลง
อืม
ขี่ไก่ตั้งแต่ใดมา
เอาอันทุกๆอาทิตย์ล่ะเขาจังฮู้ว่ามื้อนี้วันศุกร์ล่ะเอาถุงลงเราต้องได้เรียนให้เขาแนวนั้น
อยู่อันโรงเรียนอีแม่เป็นเผ่ามงแดกก็เลยว่าว่าบ่คอดเนาะเขาว่าคอดก็คือฟังบ่คอด
เพราะว่าเด็กน้อย
<laughs> เขาว่าคอดเราก็ฟังบ่คอด
หมดห้องแม่หันคนลาวแต่
สองคนบัก
ผู้เดียว
บางคน
ฝนดิ
บางคนยังบ่แม่น
ผู้เดียวว่าผล
เอาอันอันเอออันนั้นก็ยาวดิซั่นเนาะ
ยาวก็จัดเข้ามงคือกันเนี่ยอีเมียนคือกันเนี่ยเออ
เออแม่นว่ะ อีเมียนเออเนาะอืมแม่นละ
ยาวหมดห้องแม่หันมีแต่ลาวลุ่มคนเดียวหนึ่งเรือนั่นแม่นมงหมด
เออ
มันก็เลยสอนยาก
อืม
โต๊ะตั้งก็คือว่า
สอนยาก ต่างเลยทุกคนเนาะ
อืมโอ้มักกะทันว่าหั่นน่ะนะแม่
ป้า
ป้าจะว่าเรื่อง
สมัยสมัยสมัยเฮาอยู่นี่บ่มีเด้บักกะทัน
เออบ่มี
ส้มแห้งกินบ่ได้
บ่มีบ่มีฮอตมากเลยน่ะจะว่าได้ขึ้น
บ่มีบักกะทันนะสมัยเฮา
ส้มแห้ง
สมัย
อยู่
มื้อนั้นส้มแท้ส้มว่ะ
นั้นขึ้น สมัยนั้นบอมแล่นลงอันนี้ละพะลาด <laughs> ถึกอีแม่ด่า <laughs> หัวเข้าลอกเอ้ยตัวซะว่า
บ่เป็นเพิ่นน้องมอมอมันส้มแท้ส้มว่า
อยู่ลาวบ่เป็นเด้
เห็นลิ้นมักไลเด้
อืมและมื้อนี้น้องยุกับปิดคลิปไปเพียงเท่านี้แหละเนาะทุกคน
บรรยากาศ
แค่แค่บรรยากาศมาเบิ่งบรรยากาศโรงเรียนเก่าของเฮาในสมัยยังน้อยๆส่ำนี้มาเรียนมาเรียนแต่ปเกียมบ่แม่นเนาะเฮายังบ่ได้เข้าปเกียมซะบ่เฮามาแม่เนาะแม่เนาะ
อืม
พอดีมาได้ปีหนึงแล้วปีสองเข้าปเกียมบ่แม่แม่นว่ะเนาะมาเข้าโปรเกียมแล้วก็จบปห้าไปแล้วเฮาก็สิขอลาทุกคนเนาะ
อู้ วีซ่าเต้นอย่างนี่
วิชาเต้นอย่างนี่สุดยอด
<laughs> อืมบ่แม่นบ่มีเนาะวีซ่าเต้นอย่างเวลามันแบบเออ
เวลาเลิกเรียนเด้เฮาจะเป็นวิชาของเฮา
<laughs> วีซ่าเต้นอย่าง
มีแต่จัดกลางเดินเลย
<laughs> มัก มักยื้อก็ยังได้เอ่ยยื้อสุดแขนยื้อสุดแขนเป้าโดดจิ้ว
ตายตายฮะ เอวจนว่างกง มาประเทียบตัวนี้แม่อู้บ่ได้เต้นบ่ได้เจ็บเอวแฮงตัวนี้
บ่มีเพิ่นกินเนาะมักกะทันเนาะ
เนาะ แล้วเฮาก็สิปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด
สมัยเฮามันแต่งเจียวมา
Subscribe ให้น้องแฟดบอมอยู่เลยเด้อและเพื่อที่เป็นกำลังใจให้สองคนเฮาเฮ็ดคลิปต่อไปฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อสิบ่พลาดบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเฮาว่าเฮาจะไปไสต่อในมื้อนี้เฮามาเบิ่งโรงเรียนอีแม่แล้วเฮาก็สิลาไปก่อนบ๊ายบาย
นี่เนาะทุกคนบรรยากาศก็เป็นแบบตีนภู
เบิ่งโรงเรียนขั้นที่แรกของลูกของเฮา
โรงเรียนขั้นแรก
เป็นตีนภู ตีนภูก็
โรงเรียน
จะประมาณว่าติดกับโรงเรียนเลย
อืม
ภูเขาอันยังติดเลย
จะมาเบิ่งโรงเรียนขั้นที่แรกของน้องแฝดบ่ม
บาย
บ๊ายบาย